โอเคครับเฉลยกันต่อเลยครับข้อเก้าเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะได้เป็นหลังจากที่เราดึง a ไปแล้วนะครับก็จะเป็นวงเล็บ a ลบสี่นะครับ เปลี่ยน a กลับนะครับ a เราคือ สอง a เล็กบวก b a ครับเป็น a ตัวนี้ แล้วก็วงเล็บใหญ่ a ตัวนี้ ลบด้วยตัว c เห็นครับข้อเก้า ไปข้อที่สิบนะครับ ข้อสิบข้อสิบ สังเกต กลุ่ม x ลบ y x ลบ y เหมือนกัน เราเปลี่ยนเป็นตัวแปรตัว ตัวใดตัวหนึ่ง เป็น a เหมือนเดิมนี่แหละ อ่าเป็น a กำลังสองนะครับยกกำลังสองอยู่ ลบด้วย ca สังเกตนะครับ a กำลังสอง a กำลังหนึ่งดึง a กำลังหนึ่งออกมา ตรงนี้จะเหลือ a ตัวเดียวลบด้วย c นั่นเอง นะครับเปลี่ยน a กลับด้วย a เราคือ x ลบ y อันนี้เป็นวงเล็บอยู่นะครับใส่วงเล็บใหญ่ไว้ก่อน a ก็คือ x ลบ y ลบ สี่ โอเคครับข้อสิบเรียบร้อยต่อไปครับข้อสิบเอ็ด ดูข้อสิบเอ็ดไปเลย ข้อสิบเอ็ดนะครับ ข้อสิบเอ็ดสังเกตว่าลักษณะโจทย์ตรงนี้ เขายังไม่ได้แยกมาให้เรา นั่นก็แปลว่าเราต้องจับคู่แล้ว ดึงเอาเองนะครับ ก็คือ โจทย์พวกนี้เนี่ยโจทย์เขาจะให้เรา ลองจับคู่เอง นะครับแล้วก็ดูว่าเราดึงออกมาแล้วเนี่ย มันจะดึงต่อได้ไหมนะครับ มันอยู่ที่ประสบการณ์ของน้องๆนะที่ว่าน้องจะเจอ โจทย์มาเยอะหรือเปล่า ว่าจะสามารถมองออกหรือเปล่าว่าเอาคู่ไหนคู่ไหนนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้เราก็ต้องลองจับไปเรื่อยๆนะครับจับเป็นคู่สังเกตว่าตรงนี้มันมีสี่พจน์หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่พจน์ถ้าเราจับคู่กันมันจะได้ สองคู่นะครับเนี่ยอย่างละสองตัวได้สองคู่ นะ อันนั้นเราลอง มาจับคู่กันดูนะครับ สมมุติว่าเราจับเป็นตัว เอ็ม เอ็น บวก ห้า เอ็น เป็นคู่ที่หนึ่ง เอ็ม เอ็น บวก ห้า เอ็น เราต้องใส่วงเล็บนะครับจับคู่แล้วต้องใส่วงเล็บ แล้วก็บวก ใส่วงเล็บให้เขานะครับ สาม เอ็ม บวก สิบห้า ขั้นตอนต่อไปให้เราดูตรงในเห็นไหมครับ ตรงนี้มันมีตัว n กำลังหนึ่ง n กำลังหนึ่ง ตัว m ตัวห้าตรงนี้ดึงไม่ได้แน่ๆเราดึง n กำลังหนึ่งออกมา ตรงในตรงนี้ก็จะเหลือเป็น m บวกห้า นะครับ บวกด้วย ข้างในตรงนี้ตัวแปรมีแค่ m แล้วก็เป็นแค่ตัวเลข ถ้าเราสามกับห้าเอ่อสิบห้าไปหาหอรมอเราจะได้หอรมอคือเลขสามดึงสามไป ตรงนี้จะเป็น m บวก เอาสามไปหาสิบห้า สาม ห้า สิบห้า สังเกตนะครับว่าพอเราดึงมาแล้วเนี่ย มันยังสามารถดึงได้ต่อเพราะอะไร เพราะว่ามันมีตัว m บวกห้า m บวกห้าเหมือนกัน เห็นไหมครับ ถ้าน้องกลัวงง เราก็เปลี่ยนตัวเจ้าก้อน m บวกห้าเป็นตัว a ใหญ่ๆสักตัวหนึ่งนะครับ นี่ แล้วเราก็ดึง a มาอีกรอบนึง จะดึงไปข้างหลังก็ได้นะ จะดึงมาข้างหน้าก็ได้ แล้วแต่ชอบ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็เปลี่ยน a กลับด้วยครับ a ของเราเมื่อกี้คือ m บวกห้า n บวกสาม เรียบร้อยข้อสิบเอ็ด เห็นไหมครับ อันนี้โจทย์ให้เรา ดึงเอง จับคู่เอง โอเคครับ มาดูข้อสิบสองกันต่อเลย เหมือนเดิมครับข้อสิบสองก็คือโจทย์ก็ให้เราดึงเองจับคู่เองเหมือนกัน เราก็ลองสังเกตดู ยี่สิบสี่ y กำลังสอง ตัวเลข อันนี้มี y อันนี้กำลังสาม งั้นเราลอง จับตัวนี้กับตัวนี้แล้วกันนะครับสมมติว่ายี่สิบสี่ y กำลังสองบวกสิบแปด บวกด้วย สาม y บวก สี่ y กำลังสาม สังเกตว่าเวลาเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ย เวลาเราใส่วงเล็บเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรเลย มันจะง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอเครื่องหมายลบยุ่งยากนิดนึงนะ สังเกตตัวหน้ายี่สิบสี่กับสิบแปด ถ้าเรายี่สิบสี่กับสิบแปดไปหาหอรมอ หอรมอคือเลขหกนะครับเราดึงเลขหกมา ตัวแปรนี้ y กำลังสองอันนี้ไม่มี y ก็ดึงไม่ได้นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ y เขียนไว้ บวก หก สาม สิบแปด ข้างหลังสามกับสี่หาหอรมอไม่ได้นะครับก็คือหอรมอมันเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับเราก็ดึงไม่ได้ ดึงได้แต่ตัว y นะครับอันนี้ y กำลังหนึ่งอันนี้ y กำลังสามดึง y กำลังหนึ่งออกมา เป็น บวก สี่ตัวนี้ก็เหลือ y กำลังสองนั่นเอง นะครับสังเกตว่าตรงนี้มันคือ สี่ y กำลังสองบวกสาม สามบวกสี่ y กำลังสองจริงๆแล้วตรงนี้มัน คือตัวเดียวกันนะครับเราเขียนนี้ก็ได้ให้มันเหมือนกันจะได้ไม่งง อ่า นี่ นะครับ นี่ ก้อนนี้ก้อนนี้เหมือนกัน กำหนดเป็นตัว A เลย สบายๆครับตัว A สบายๆ ดึง A ออกมา ครับเหลือหก บวก y เปลี่ยน a กลับเหมือนเดิมครับ a ก็คือ สี่ y กำลังสองบวกสาม หก บวก y เรียบร้อยครับข้อสิบสอง นะครับ ลักษณะโจทย์พวกนี้เราจะต้องฝึกบ่อยๆนะครับเราจะได้มองออก ข้อต่อไป ข้อสิบสามครับสาม เริ่มมีเครื่องหมายลบมาแล้ว ทีนี้พอมีเครื่องหมายลบมาเนี่ย เวลาเราใส่วงเล็บทีนี้น้องต้องระวังนะครับ สมมติเราสังเกตว่าก้อนนี้มันเป็น ห้า วาย แซด ลบ ห้า x กำลังสองลบ สาม y บวก ห้า x กำลังสอง z เราลองจับดูแล้วกัน เราเอาตัวที่มี z กับ z อยู่ด้วยกันแล้วกันนะ z กับ z นี่ตัวนี้ เอาตัวนี้ไปอยู่หน้ากันแล้วกัน ห้า x กำลังสอง z บวกตัวนี้นะ ห้า y z ใส่วงเล็บ ต่อไปตัวนี้ มีลบนะครับใส่ลบไปก่อนทีนี้พอมันเราใส่ลบปุ๊บถ้าเราจะใส่วงเล็บ ปั๊บ สังเกตว่าตัว สาม x กำลังสองพอเราใส่วงเล็บก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ก้อนนี้ นี่คือ สาม y สังเกตนะครับถ้าเราใส่วงเล็บเข้าไปตัวเครื่องหมายตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก น้องๆลองสังเกตนะครับ ถ้าเราคูณตัวนี้กระจายเข้าไป ตรงนี้จะได้เป็น ลบ สาม x กำลังสอง คูณกระจายเครื่องหมายลบเข้าไป ลบเจอบวกได้ลบก็เป็นลบ สาม y สังเกตนะครับว่ามันจะได้ตัวเดิม เห็นไหมครับ ต้องระวังนะเวลามีเครื่องหมายลบ ขั้นตอนต่อไป ห้า ห้า เอาดึงออกมาเลยครับเลขห้า x กำลังสองอันนี้ y z z เอาดึง z ออกมา ห้าถูกดึงไปแล้ว z ถูกดึงไปแล้วเหลือ x กำลังสอง บวกห้าก็ดึงออกไปแล้ว z ก็ดึงออกไปแล้วเหลือ y นะครับ ลบ นี่สาม สามโอ้สบายเลยข้อนี้เลขสาม เหลือ x กำลังสองบวก y เห็นไหมครับ ถ้าเราจับคู่ถูกมันจะดึงต่อได้นะ เรากำหนดตัวนี้เป็น a เหมือนเดิมครับ เขียนไว้เลยเป็น a พอเป็น a เสร็จก็ดึง a เข้าไป ห้า z ลบสาม เป็น x ครับ x กำลังสองบวก y ห้า z ลบสามเรียบร้อยข้อสิบสาม ข้อสุดท้ายครับข้อสิบสี่เฉลยข้อสิบสี่ครับ จับคู่เหมือนเดิมเลย อ่าเราลองมาดูคู่ ตรงนี้มี x กำลังสองมี x กำลังสองโอเคเอาคู่นี้เลย mx กำลังสองลบ สี่ nx กำลังสอง เครื่องหมายลบเนาะ ลบ สาม my สังเกตตรงนี้ครับ ถ้าเราใส่เครื่องหมายวงเล็บเข้าไปตัวนี้เราเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบนะครับ ลบสอง my ทีนี้เราก็เช็คดูนะครับว่าถูกหรือเปล่าลบคูณเข้าไปจะกลายเป็นลบนะครับลบคูณบวกได้ลบ ลบคูณลบได้บวกนะครับ x กำลังสอง x กำลังสองโอเค m c n ดึงไม่ได้แล้วดึงแต่ x กำลังสองออกมา m ลบ สี่ n สามกับสิบสองไปหาหอรมอได้เลขสาม m y n y เอาดึง y กำลังหนึ่ง สามกับ y ออกมาแล้วเหลือ m ลบ สาม สี่ สิบสอง ดึง y ไปแล้วเหลือ n นะครับ นี่ m m ลบสี่ n ให้เป็นตัว a เหมือนเดิม กันงง อ่า ดึง a ออกมา x กำลังสองลบ สาม y เปลี่ยน a กับ m ลบ สี่ n x กำลังสองลบ สาม y เรียบร้อยครับ เฉลยเรียบร้อย ครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม